ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศตอนแลงๆนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็อยู่สวนแตงโมคือเก่านะคะ กะจะพามาเลาะอัปเดตสวนแตงโมนะคะ หลังจาก ที่เราผสมเกสรเพิ่นนะคะ เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ เริ่มทยอยติดลูกเยอะแล้วนะคะ ก็แปลงนี้จะบ่ได้เด็ดยอดนะคะ จากแปลงก่อนก่อนที่เรามีการเด็ดยอดเพิ่น แต่ว่าแปลงนี้เราจะบ่ได้เด็ดยอดนะคะ เพราะว่า เพื่อ ลองนะคะ ลอง ลองเบิ่งว่ามัน มันจะติดต้นละจัก จักลูกนะคะ แปลงนี้ที่เห็นนี่ก็คือได้ ต้นละสองลูกอยู่นะคะ เหมือน เหมือนตัวนี้ได้สองหน่วยเลย เพราะว่าเพิ่นบานพร้อมกัน ก็ช่วงแรกแรกก็ ช่วยเพิ่นผสมเกสรนำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ บ่ได้ผสมเกสรแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้แมลง ปล่อยให้แมลงแมงไม้เพิ่น ผสมเกสรเองนะคะ ก็เพิ่นก็ติดคือกันนะคะ ตัวนี้ เป็นลูกที่ เพิ่น ลูกเล็กเพิ่นนะคะ ก็ หน่วยนี้ก็น่าจะติดนะคะ ช่วงนี้ก็ให้น้ำนะคะ ให้น้ำกับให้ปุ๋ยนะคะ เพราะว่า หน่วยเพิ่นเริ่ม เริ่มใหญ่แล้ว แปลงนี้ก็หกพันต้นนะคะ ระยะเวลาในการปลูกก็ ประมาณสามเดือนกว่าๆนะคะ ก็ได้เก็บผลผลิต เครือนี้เพิ่นจะติดสองลูกเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นบานพร้อมกันแล้วก็เพิ่นอยู่ข้อต่อกันนะคะ ก็เครือนี้เราก็จะได้สองลูก แต่ว่าเราต้องให้ปุ๋ย ปุ๋ยถึงน้ำถึงนะคะ หน่วยเพิ่นถึงจะใหญ่ ก็ที่เบิ่งก็ลูกเพิ่นก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ติดลูกค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามีแมงไม้มาผสมช่วยนำนะคะ คันหน่วย คันหน่วยใดที่เพิ่นหน่วยใหญ่แล้วนะคะ เพิ่นก็จะบ่ บ่ติดลูกนะคะ ใน ในเครือนั้นนะคะ นอกจากว่าเพิ่นจะบานพร้อมกัน เพิ่นถึงจะติดลูกนะคะ ตอนเช้าเช้านี่ค่ะ จะมีแมงไม้ แมงไม้หลายนะคะ มาช่วย มาช่วยเราในการผสมเกสร ก็เฮ็ดให้ลูกเพิ่นติด ติดเยอะนะคะ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งเรื่อยเรื่อยนะคะ เราเอาไว้แค่สองเครือนะคะ ต้นหนึ่ง มีการเด็ดยอดแต่งแขนง จ่งไว้สองเครือ บางทีเพิ่นก็จะได้เครือละลูกเลยนะคะ แปลงนี้ไม่ได้เด็ดยอดนะคะ จากทุกแปลงถ้าเราผสมเกสรเสร็จเราจะเด็ดยอดนะคะ แต่ว่าตอนแปลงนี้ก็คือเราปล่อย ปล่อยเลยนะคะ ก็ท่าเบิ่งว่าหน่วยเพิ่นจะใหญ่เหมือนกับที่เราบ่เด็ดยอดบ่ บ่นะคะ ต้นนี้เพิ่นติดใหม่นะคะ แปลงนี้เพิ่นจะ เพิ่นจะเป็นรุ่นนะคะ แปลงนี้ เพิ่นกะกำลังเพิ่งเริ่มติดลูกนะคะ ยังเป็นหน่วย หน่วยน้อยๆอยู่นะคะ ตัวนี้คือเพิ่นติดแล้วนะคะ ตัวนี้คือลูกเพิ่นบ่สมบูรณ์นะคะ ตัวนี้ แต่เพิ่นก็กะใหญ่คือกันนะคะ แต่ว่าลูกเพิ่นจะบิดจะเบี้ยว ก็หน่วยประมาณกำปั้นนะคะ ต้นนี้เพิ่นบานมื้อเช้านี้นะคะ คันมีหน่วยหนึ่งที่เพิ่นใหญ่แล้ว ส่วนมากหน่วยที่เพิ่นเป็นใหม่นี่เพิ่นจะบ่ติดนะคะ ตัวนี้เราจะเอา เอาลูกเพิ่นไว้ อยู่ประมาณข้อสิบนะคะ ข้อที่สิบ ซุมที่เป็นอยู่ ประมาณข้อต้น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 เถาเพิ่น เราจะ เราจะปิดถิ้มนะคะ มันจะเป็นหมากแรกเพิ่น ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ